วันนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีนึงนะครับยังไม่ได้รีวิวเต็มแต่ละคันกันนะครับ ก็วันนี้มีเข้าใหม่มาประมาณ 3-4 คันผมต้องไปใช้เวลาในการเก็บงานรถนะครับว่าต้องเก็บตรงไหนบ้างนะครับเพราะว่าถ้ามาขายเดี๋ยวจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับวันนี้ก็มีเข้ามาใหม่ประมาณ 3-4 คันนะครับก็มี Isuzu ตัวนี้นะครับ เป็นตัว SLX เกียร์ธรรมดาเครื่อง 2005 ครับ นี่ครับคันแรกที่เข้ามานะครับคันถัดไปนะครับก็ เป็น Isuzu เหมือนกันอีกแล้วนะครับเป็นกระบะแคปเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเป็นตัว Highlander นะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่207,000 208,000ราวๆประมาณนี้นี่คือราคาเบื้องต้นนะครับ ถัดไปก็จะเป็น Isuzu เหมือนกันนะครับ4ประตูตัวนี้เป็น4ประตูแล้วเป็น Highlander ตัวสูงเหมือนกันเกียร์ธรรมดาเครื่องตัวนี้เครื่อง 2005 ด้วยนะครับราคาอยู่ตัวนี้ 439,000 บาทราคา 439,000 บาทนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ คันนี้รีวิวแล้วนะครับล่าสุดเลย คันนี้เกียร์ธรรมดาขับเคลื่อน4ล้ออันนี้เป็นสีเหลืองนะครับรถสีเหลืองไม่ใช่สีขาวนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ในร่มแล้วนะครับอันนี้คือรถสีเหลืองนะครับลูกค้ามีการ ทำมารอบคันเลยนะครับแต่รถสวยเดิมบางนะครับ นี่สภาพสวยมากเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 ขับเคลื่อน4ล้อราคาค่าตัวคันนี้คุณผู้ชมครับอุ้ยกระเป๋าตังค์ลืมออกได้ไงวะเนี่ย <laughs> ผมไปในเมือง โอ้โหสวยเลยคุณผู้ชม แม่ลืมกระเป๋าตังค์ด้วยราคาค่าตัวคุณผู้ชมครับคันนี้ครับอยู่ที่279,000 บาทราคาอยู่ 279,000 บาทก็ใครสนใจโทรสอบถามมาได้เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาขับ4นะครับ นี่เป็นตัว G ไหม เดี๋ยวดูให้ เพราะว่ามันมีแอร์แบ็กด้วยไงครับ ไม่รู้ว่าตัว E ตัว G ถ้า G น่าจะเป็นนี้นะ ตัว G เป็นตัวท็อปเลยนะครับ รอบคันสีเหลืองคุณผู้ชมแต่รถสวยรถมีเสน่ห์รถสวยนะครับ ย้ำเลยว่ารถสวยนะครับยางเป็นยางมิชลินปี 2021 ด้วยนะครับได้ยางดีนะครับก็ราวๆประมาณนี้กับอีกอันนึงเป็นกระบะแคปมาด้านะครับ มีเข้ามาก็มีวีโก้คันนี้4ประตูเครื่อง 3,000 ราคาก็อยู่279นะครับ ราคาคันนี้279นะครับ นี่ครับ แล้วก็ คันนี้นะครับราคาอยู่439นะครับ439อีซูปี14นะครับอีซูปีใหม่หน่อยนะครับ แล้วก็มี2คันนี้นะครับราคานี้ก็ยัง2คันนี้ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะครับอีกคันนึงกระบะแคปมาด้าตัวสูงเดี๋ยวรอรับชมรีวิวกันวันนี้ก็มาอัปเดตให้ดูเบื้องต้นประมาณเท่านี้ยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปล่าสุดที่ผมจะลงในวันพรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้ลงคลิปแน่นอนนะครับวันนี้ขออนุญาตมาเก็บงานรายละเอียดรถทุกคันก่อนนะครับเพื่อก่อนที่จะมารีวิวจะได้สมบูรณ์นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ